สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแตงอ่อนสาวลาวจ้า วันนี้ก็มากับอ่าอันนี้คือลูกพี่ลูกน้องนะทุกคนอันนี้คือพี่สาวเนาะอันนี้ก็อันนี้ก็ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีพร้อมพงษ์นะทุกคนเดี๋ยวเราก็อ่าในระหว่างที่แบบรอไปลอยกระทงเพื่อนมาเนาะอันนี้เราก็จะพาไปย่างเบิ่งแถวสถาสถานีพร้อมพงษ์เนาะกับพี่สาวคนสวยจ้าทุกคนโอเคอันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปกันเลยเนาะว่าอันนี้อ่าพาเดินตรงไหนก็ดีเดินฝั่งนี้ก่อนไหมหรือว่าเดินข้างบนเลย
เอ่อเดินข้างล่างก่อนก็ได้แล้วค่อยขึ้นไป
โอเคจ้า อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปที่ตึก M M อะไรนะ
เดี๋ยวเขาเรียก
Emporium โอเค นี่ อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะ
อายุยี่สิบสาม
ยี่สามตาสวยไหมทุกคน นี่ภาษาฝรั่งจ้าอุ้ยอันนี้สวยมากเลยอ่ะพี่จอยแสงสวยมากเลยอ่ะ เฮ้ยอันนี้สวยมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ย นี่ทุกคนอันนี้ก็เดี๋ยวนางก็จะพาเดินเนาะทุกคนเพราะด้วยความที่อ่านางก็พักอยู่ที่อยู่ในเมืองตรงนี้อยู่แล้วเนาะนางอาจจะแบบรู้ตรงนี้เยอะนะก็เลยจะพาให้นางเดินอย่างเนาะอันนี้ก็แบบบ่ค่อยได้เข้ามานะทุกคนอันนี้คือแบบครั้งแรกเลยอ่ะที่แบบย่างเข้ามาเนาะเฮ้ยเรื่องโอ้โหทุกคน แหวนคือแบบ Dior โอ้ว้าว โอ้โหว้าวทุกคนมันหรูหราเลยนะ อันนี้คือครั้งแรกเลยนะที่เข้ามาเดินตรงนี้อ่ะทุกคน อันนี้เดี๋ยวพาให้นางพาทัวร์เนาะทุกคน อันนี้คือนางเป็นเป็นถิ่นของนางแล้วจ้า เฮ้ยอันนี้น้ำตกเฮ้ยอันนี้คือครั้งแรกเลยนะที่เข้ามาเนี่ยเฮ้ยสวยอ่ะ สวยจ้า นี่ อันนี้ก็คือแบบสวยมากเลยจ้ะทุกคน โอ้โห ข้างบน เหมือนแบบ โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ เฮ้ยสวยอ่ะเอ้ยอันนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสเล็กๆนะทุกคน นี่ คือแบบโอ้โห สวยมากเลยอ่ะหรูหรามอ่ะหรูหรามากเลยอะ
เชียร์ไม่สมัคร
เกาหลีโอ้ มีแต่แบบมีแต่แบรนด์หรูๆทั้งนั้นเลยเนาะ โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ
โอ้เขาน้ำแนมก็
อุ้ยถ่ายคลิปอยู่
โอเค โอ้เขาไม่ทันหลังเนี่ย
เอออย่าเพิ่งออกอาการสิ โอ้โหแบรนด์
จะเดินขึ้นไปอีกไหมหรือว่าเดินไป
เดินเดินรอบๆก่อนนะ โอ้มีแต่แบบมีแต่แบรนด์หรูๆทั้งนั้นเลยเนาะทุกคน
คุชชี่
อุ้ยสวยมากเลยจ้า นี่ อันนี้แบบนางมาอยู่ที่ไทยแบบว่า กี่ปีแล้วนะจอยสิบปีได้หรือยัง
อ่า น่าจะใกล้แล้วมั้ง
เออจะสิบปีแล้วนะแทบจะเป็นคนแบบคนไทยหรือว่าเป็นหรือว่าจะเป็นฝรั่งดี
ไม่ใช่หรอ
เฮ้ย หุ่นหุ่นนางดีมากเลยนะทุกคนดูแบบโอ้โหจ้าสวยจ้านี่
ไม่รู้สิ
โอ้โหทุกคนแบบมีแต่แบบหรูๆอันนี้คือครั้งแรกเลยนะที่เขามาเบิ่งในเนี่ยทุกคนแบบสวยมาก อันนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนไหม
แต่ข้างบน
โอเคอันนี้ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปอันนี้มันจะเป็นห้างเชื่อมนะทุกคนเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราจะไปอะไรนะอันนี้เขาเรียกฝั่งน้องเขาเรียกอะไรนะ
ฝั่งนู้นเขาเรียกเอ็มพอเทีย
อ๋อ เอ็มคอเชียโอเคอันนี้เดี๋ยวเขาจะย่างทะลุไปเนาะทุกคนทุกคนแบบคนก็คือแบบเยอะมากเยอะแบบเยอะมากอย่างงี้ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะ อ่ะตอนนี้เราก็ใส่ชุดลาวอยู่จ้า
อันนี้ไม่มีชุดลาวให้ใส่เลยค่ะ
เอ้ย เลยใส่เลยจ้า โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นต้นนี่คือต้นคริสต์มาสแต่ข้างบนมันเป็นของอะไรนะเฮ้ยสวยนะทุกคนแบบใหญ่มากเลยอ่ะดูแบบ ก็สวย เฮ้ยแบบนี่ก็สวยมากเลยนะ เฮ้ยโอเคอันนี้ก็คือเดี๋ยวเราก็ จะพาไปทัวร์ตรงนี้นะทุกคนคนแบบจะให้ดูตรงนี้นะแบบว่ามันสวยมากเลยนะนี่อันนี้ก็คือเป็น เอ็มคอเชียนะทุกคนฝั่งนี้นี่อันนี้ก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตึกคอนโดนะทุกคนแบบ มันสวยมากคนก็คือเยอะมากทุกคนอันนี้ตรงที่สถานีพร้อมพงษ์นะอันนี้ก็จะเป็นแบบต้นคริสต์มาสเนาะทุกคนนะนี่ สวยมากเลยอะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราพาอ่าเดี๋ยวให้ ให้พี่สาวเอ้ยลืมบอกชื่อเลยว่าชื่ออะไรนะดูถามชื่อเลย
ชื่อจอยค่ะ
บอก ชื่อจอยจ้าทุกคนอันนี้เดี๋ยวพาให้จอยพาไปทัวร์เนาะทุกคนเพราะว่าแบบเอ่ออันนี้ก็แบบไม่ค่อยได้มาหานะแบบว่าตอนอยู่กรุงเทพก็มาแค่ครั้งเดียวมันมั้ง ก็เลยบ่ค่อยหูเนาะอ่า อันนี้เดี๋ยวเราจะไปอุ้ยสวยนะ
หมายถึงฉันเหรอ
โอ้ยมาตัวเองสิ <laughs> โอเคจะชมคนอื่นเออแต่ก็สวยจ้า เฮ้ยทุกคนแบบว่าอะไรนะแบบตอนนั่งรถไฟมามีชาวฟิลิปปินส์ขอถ่ายรูปด้วยนะนั่งบอกว่าโอ้ยดูลูก so so beautiful อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยขอถ่ายรูปใหญ่เลยโอ้โหทุกคนแบบมันสวยมากเลยนะแบบว่ามันเป็นสวนที่แบบ รู้มันเป็นตึกที่แบบหรูหรามากเลยเนาะ
มันมีแต่แบบพวกแบรนด์
มีแต่ของเป็นแบรนด์เนมเนาะ
แล้วก็พวกดาราอะไรเงี้ยเขาจะมาเดินดู
โอ้ หรอพวกดาราชอบเดินเนาะ
ใช่ แบบแบบพวกคุณอ้ำพัชราภาอะไรพวกนี้
อืมโอ้เห็นเจอบ่อยเหรอโอ้ดีเนาะอยากเจออะ
ดารา
โอ้อันนี้แบบต้นคริสต์มาสของชาแนล โอ้สวยมาก
แต่ว่าตรงนี้เขาจะแบบว่า
โอ้สวยมาก
เออ เราต้องทำกิจกรรมอะไรสักอย่างแล้วเขาจะให้แบบว่า
หรอ อ๋อโอ้อันนี้แบบสวยมากเลยทุกคน นี่อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสของชาแนล
อยากจะเข้าไปทำอะไร
จริงเหรอเราจะทำเป็นเหรอ
สวัสดีครับอันนี้มีสาม step ด้วยกันนะครับ ก็คืออันแรกเนี่ยสแกนไลน์แล้วก็ลงทะเบียนก่อนนะครับ อันดับที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว personalized card นะครับ ซึ่งผู้หญิงสามารถ customize ชื่อตัวเองได้ แล้วก็คนที่เราอยากจะให้ได้นะครับจะพิมพ์ออกมาเป็นข้างหลังมันเขียนว่า Chanel นะครับ แล้วก็อันที่สามนะครับจะเป็นในส่วนของการถ่ายรูปนะครับ แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลมีเดียกับแฮชแท็กทั้งสองอัน นะครับก็สามารถเอา ticket ตัวนี้นะครับไป redeem แลกเป็นน้ำหอมการทดลองได้ที่เคาน์เตอร์ชาแนลเอ็มโพเรียม
อ๋อโอเค
ยากไหมคะเนี่ย
<laughs> ไม่ยากครับไม่ยาก
เอ้ยอ่ะอันนี้ไงมันมันมีแค่สาม step เหรอหรือว่าสามสาม flight ให้เลือก
สาม step ครับสาม step
โอ้ จะทำเหรอ โอเค เดี๋ยวรอ อันนี้เดี๋ยวเฮาก็จะพาย่างมาเบิ่งนะทุกคน คือว่า <gasps> เฮ้ยมันหรูมากเลยนะทุกคนมีแต่ของแบบหรูๆทั้งนั้นเลยโอ้โอ้จะพูโอ้ตกใจหมดโอ้โห ว้าวสวยเลยทุกคน เอ้ย เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นที่ของเป็นสิรินะทุกคน ว้าวสวยมาก เฮ้ย เฮ้ยดู สวยมากเลยอ่ะ เฮ้ย คือแบบมันเป็นบังเอิญมากเลยนะทุกคนโอ้ เฮ้ย มันจะเป็นยังไง เฮ้ย จะเป็นยังไงวะ ลุ้นลุ้น เฮ้ย อุตส่าห์ลุ้นนะหมดแค่นี้ ไอ้ดีมากเลยอ่ะเราแบบเป็นโชคดีมากเลยนะทุกคนแบบบังเอิญแบบว่า แบบกำลังแบบเดินมาว่าจะถ่ายคลิปพอดีเนาะเลยก็เลยแบบเจอเนาะโอ้โหแบบทุกคนจะให้ดูแบบ อันนี้เป็นเอ็มพอเทียเนาะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปเบิ่งข้างในก่อนนะทุกคน โอ้ย นี่เดี๋ยวเราก็จะพาเข้าไปเบิ่งที่เอ็มคอเทียนะทุกคน ไม่ได้พาเข้าไปเบิ่งหรอกทุกคนตัวเองนี่แหละอยากไปดูเอง <laughs> เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะนี่อันนี้ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสนะทุกคน ต้นคริสต์มาสแบบอันเล็กๆเนาะของยูของธนาคาร ของธนาคาร ยู โอ บี นะทุกคนโอ้แบบ เดินเข้ามาแบบว่าอะไรนะ มีแต่แบบ มีแต่ของหรูๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนมีแต่ของแบรนด์เนมเนาะโอ้โหแบบสวยมาก เฮ้ย what is it อันนี้คืออย่างวะเนี่ย โอ้โห shit ตกใจหมดทุกคนดูนะแบบมันมันลืมตา เฮ้ยตกใจหมดเลยอ่ะ เออ เฮ้ยทุกคนลืมเล่าอันยังเล่าบทจบเนาะอันที่แบบว่าอะไรนะ นั่งรถไฟมาใช่ไหมมันก็จะเป็นกลุ่มแบบว่ากลุ่มแบบ ผู้หญิงชาวฟิลิปปินส์เยอะ มาประมาณหกเจ็ดคนนี่แหละเนาะเออพวกพวกนางก็แบบนางนางก็มานั่งแล้วก็สมัยนั่งพวกนางก็สมัยอ๋อ you look so cute อะไรอย่างเงี้ย you look แบบ beautiful อย่างเงี้ยแบบนางก็ถามชื่อนู่นนี่นั่นบลาบลาบลาอย่างเงี้ยอันนี้ก็แบบ ก็ไม่ได้ แบบพอได้กินนิดหน่อยฟังรู้เรื่องอะนะเพราะว่าด้วยความที่สำเนียงนางก็แบบไม่ได้แบบฟิลิปเอ้ยไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบอนิเมริกันขนาดนั้นเนาะทุกคนก็เลยแบบฟังยากนิดนึงแต่ก็แบบเออใส่ Google Translate อะไรอย่างเงี้ยเออนางก็ถามแบบถ้าทำงานนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยบอกอุ้ยแบบพวกนางแบบชมใหญ่มาก <laughs> ใหญ่เลยนะทุกคนแล้วก็แบบพวกนางก็ขอถ่ายรูปอีกอย่างประมาณนี้นะก็แบบเออขอบคุณมากไงเฮ้ยทุกคนดูดิแบบเสื้อมันแบบ เสื้อมันคันคายทุกคนแบบว่า มันกัดแหละเนาะโอ้แบบ โอ้สวยมากเลยทุกคนแต่ว่าตอนนี้เพราะว่าจะแบบว่าจะลงแล้วแหละทุกคนเริ่มอายแล้วนะเพราะว่าตัวเองแบบใส่ใส่ชุดแบบชุดลาวมาค่ะเนาะก็เลยแบบเออ ไม่กล้าเท่าไหร่ <laughs> รู้สึกเกินเขินนิดนึงอ่ะเออว่าจะลงแล้วแหละเดี๋ยว จะหาทางลงเอาไปย่างข้างนอกไปเบิ้งข้างนอกเนาะทุกคนเนาะไปดูพี่สาวว่าเสร็จหรือยังนี่อันนี้ก็แบบ อืมแต่งตัว พอแต่พออยู่ข้างนอกอะก็มั่นใจอยู่นะทุกคน <laughs> แต่ว่าพอพอมานี่ก็เริ่มเริ่มไม่มั่นใจแล้วเอ้า เฮ้ยที่จริงเราลงตรงนั้นก็ได้นี่เราเดินอ้อมนี่เออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะย่างกลับไปทางเดิมแล้วทุกคนอันนี้ก็เป็นแบรนด์ของซาร่าเนาะทุกคน มีแต่ หลังจากที่แบบว่าได้ลงคลิปมานานนะเนาะเดี๋ยวก็จะทำคลิปลงนะ เอ่อเพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลาด้วยแล้วก็บ่ฮู้ว่าจะทำคอนเทนต์อย่างเพราะว่าแบบช่วงนี้แบบ คอนเทนต์มันไม่ค่อยดีเนาะทุกคน <laughs> โอ้ยไข่เบิ่ง ยาบิวก็เลยโอ้แดดหมดเลยอ่ะ ยาบิวก็เลยตกเนาะ แล้วเดี๋ยวก็จะรอแบบคนแบบมาครบแล้วก็อาจจะไปลอยกระทงเนาะทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายคลิป ลอยกระทงให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ตอนนี้เราก็ลงเดี๋ยวไปหาพี่สาวกันเนาะ แล้วก็จะมีพี่สาวอีกคนนึงนะที่ท้องอะยังไม่ได้ถ่ายคลิปเดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปตอนที่อ่ะลอยกระทงเนาะทุกคน แต่พวกนางแบบจะอยู่กรุงเทพกันหมดนะก็ตอนแรกก็อยู่ไกลๆกันนะแหละทุกคนแบบอยู่แบบไกลๆแบบเออแบบเวลาแบบว่างนู่นเนี่ยก็พากันมานัดกินข้าวกินข้าวอย่างอยู่ในนี้นะ แต่ว่าแบบอันนี้กลับบ้านไปก็เลย ได้งานอยู่ที่สมุทรปราการก็เลยอยู่ใกล้เพื่อนเลยแต่ว่ามาจ้านั่งรถประมาณสี่สิบนาทีแล้วจ้ะทุกคนแบบมันก็ไม่ได้ไกลมากขนาดนั้นนะ อู้อันนี้อะไรอ่ะ ชุมชนมาอู้ <laughs> อันนี้เป็นบัวนี่เนาะ โอเคเดี๋ยวเราเอามาข้างนอกกันแล้วนะทุกคนเดี๋ยวไปหาพี่สาวก่อน อันนี้เดี๋ยวเราลงข้างล่างแล้วนะทุกคนนะโอ้ตรงนี้แบบว่าอะไรนะ มันสวยมากเลยนะทุกคนเนาะแบบ มันแบบ สวยอ่ะดูดิแสงไฟเอ้ยอะไรเอ้ยแบบ อ๋อโหโคตรสวยอ่ะแบบ ดูหรามากเลยนะแบบมันต่างกันมากเลยนะทุกคนจากสมุทรอยู่สมุทรปราการนะเนาะ ตอนแรกก็อยู่อยู่ในกรุงเทพนี่แหละทุกคนแต่ว่าตอนนั้นแบบก็เรียกอะไรอ่ะ ก็ ก็อยู่ปีนึงแต่ก็ไม่ค่อยเที่ยวอะเนาะก็เลยแบบไม่ได้เที่ยวอย่างเงี้ยแต่พอไปอยู่ไกลอะอยากเที่ยวกรุงเทพงงนะแต่พออยู่กรุงเทพไม่อยากเที่ยว เฮ้องงจ้าอันนี้เดี๋ยวเขาก็จะย่างไปหาพี่สาวนะว่าตอนนี้พี่สาวเรากำลังทำอะไรอยู่จ้า โอ้ อันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้แหละเนาะทุกคนเอ้ย เดี๋ยวไปหาพี่สาวก่อนพี่สาวทำอะไรอยู่ตอนนี้ เดี๋ยววันนี้ก็แบบมีแต่อะไรนะ Hi ว้ วสวยมากเลยอ่ะ โอ้ว้าว ยูทูบเบอร์อันนี้ก็คือแบบเป็นชาวแบบว่าคนลาวเหมือนกันนะทุกคนแบบหมู่บ้านเดียวกันจ้า นี่ อันนี้เป็นพี่สาวที่เป็นอ่าอันนี้เขาเรียกอะไรแม่ ไม่ใช่แม่ที่แม่แม่ที่มีลูกคนแรกนะแม่แม่แม่อะไรนะ โอเค อันนี้เดี๋ยว รออ
โอเค ได้อ่านเห็นหมดล่ะเอ้ยงงหมดเลยแตงอ่อน โอ้ยฉันขี้เหร่อยู่คนเดียวอ่ะทุกคนสวยหมดเลยอ่ะ
สวยทุกคนเลย
ฉันขี้เหร่อยู่ผู้เดียวแม่เธอฉันจับกองละ
ไม่กูจะมาสวยเป็นเพื่อนมึง
เฮ้ยไม่ไม่ถือกล้องแตงอ่อนเลิศนะ เลยถือกันอยู่สองคนเหรอ
ก็นั่นนะสิ
ถ้าเฮาสิกลับ
มึงต้องยืนรอเขาตรงนี้เพื่อนมึงยืนรอแล้วก็เอา
เหรอ
เร็วก็ให้เขาตัดต่อให้ ได้ตัดต่อให้ได้เลยเฮ้ยก็เราต่อให้
เออเอาเดินไปทางไหนวะเนี่ย
เออใส่แล้วไปอย่างนั่งซ้อมได้
สอง
เธอเพื่อนเธอมันอยู่ไหนอ่ะเพื่อนเธอหายไป
ทำไมรู้สึกว่ามันสายสายตามคนหรือสายตามอะไร
เดี๋ยวเอาคลิปแบบ
อันนี้มันกัน
แบบมาคลิปแบบไม่มีสาระเอ้ยอันนี้เขาต้องใส่ตาเนี่ยมันลืมตาได้ด้วยนะ เนี่ยต้องกระใจมากเลยอ่ะ
เออ เอาไปถ่ายเอากล้องหลักได้ไหมหรือว่าเราต้องปิดก่อน
ได้ได้ปิดเอาข้างหน้าก็ได้หลับตาไว้ก่อน
อ๋อ กูซ้อมเป็นยูทูบเบอร์
เฮ้ยได้เดี๋ยวเดี๋ยวตัดต่อคลิปแบบลง
ได้ไหม
ยูทูบ เลยจ้าเอาแบบคลิปแบบไม่มีไม่มีสาระอะไรแต่ขายความสวยจ้ะ
เออ เออ
ขายความสวยจ้ะ
น้องฉันกับหลานฉันอยู่ใส่วะ
เข้ามาคนห้องน้ำแล้วก็ห้องคือพากันเข้าห้องน้ำแล้วจะออกไปข้างนอก
โอเค ไปแล้ว
ถ่ายถ่ายเป็นวิดีโอเหรอ
ถ่ายวิดีโอ ถ่ายเลยก็ได้ ถ่ายวิดีโอไปแล้วแล้วนึงนะ มาใกล้ๆไหมเพราะว่ามันจะได้ยินเสียงไง โอเค โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ที่แบบพาทัวร์สถานีรถไฟฟ้าอ่าพร้อมพงก็จบเพียงเท่านี้เนาะอันนี้ก็คือแบบ อ่าแกงบานไม่ยากทุกคนโอเค
เนี่ยจะบอกใส่น้ำยางก็ร้อนเลยเหรอ
นี่โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะทุกคน
โอ้ยน้ำเสียงมาขึ้นเลยเพื่อน
โอเคสบายดีทุกคนบ๊ายบาย
น้ำจะพ่อน้ำเสียงยังมาขึ้นให้น้ำยางเลย
เฮ้ยลืมแบบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เออไม่เป็นไร
เออไปเลยใช่ไหม
ไปไปพูดไปภาคเอาเนาะ
เราไปภาค
ฝากฝากถ่ายคลิปไอ้ถ่ายถ่ายรูปรวมให้หน่อย